สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้สุกับพร้อม จะออกเดินป่าอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้หมายใหม่ค่ะ ไปหม่องใหม่
Now turn right.
<laughs> หาไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิเบิดเห็ดอะค่ะ สุจะหาไปเรื่อยๆ หาเก็บไว้เนาะค่ะเนาะ กินไปนำ เก็บไปนำ จะได้ เอ่อ รู้หม่องว่าหม่องใดมันมี ปีหน้าสุจะได้ รู้จะได้บ่ต้องตามหาเนาะค่ะเนาะ ก็จะได้หาง่ายๆค่ะ ก็จะไปศึกษาเห็ดนำค่ะ ว่าอันไหนกินได้กินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปพ้อกันอยู่ป่าเห็ดเลยค่ะ หมายใหม่ค่ะมื้อนี้ <laughs> เข้าป่าเด้อค่ะเพื่อนๆ ก็จะต้องแบบ มันมีหนามอะค่ะ เพราะว่ารองเท้าสุพัง กางเกงสุพังไปรอบที่แล้วเนี่ย พอดีแฟนสุเราก็เลยให้ใส่อันนี้ เราใส่ให้ นี่ค่ะ ป้องกันหนาม ป้องกันแนวเกาะเนาะค่ะเนาะ เหลืออีกข้างหนึ่งยังไม่ได้ใส่เลย อืม อุ๊ เราก็ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ย น้องสูกำลังสิใส่ ยามหนามมันเกาะ หนามอิหยังมันข้องจั่งซี้ เราก็จะได้บ่ต้อง กางเกงเราจะได้บ่ต้องพังเนาะค่ะเนาะ รองเท้าคู่เนี่ยใหม่ใหม่กลายเป็นด่างเบิดเลยค่ะ แต่ว่าสูก็ยังใส่อันเดิมอยู่ เพราะหนามมันเกาะไงค่ะ จริงๆมันต้องใส่รองเท้าอีกคู่หนึ่ง แต่ว่ามารอบแรกบ่ได้ใส่ไง มันก็เลยต้องใส่คู่นี้ตลอด เรียบร้อยแล้วค่ะ ป้องกันหนามมึง <laughs> เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมลุย ไปเพื่อนๆ <laughs> ลุยหาเห็ดต่อเฮา เรียบร้อยแล้ว ของสูก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ลม แดดดีอยู่ค่ะ อากาศดี แต่ว่ามันมีไอ้ มีลมค่ะ นะ คนมาย่างเต็มเลยค่ะเพื่อน เดี๋ยวเราจะเข้า ลุยหาเห็ดกันต่อค่ะ มาเดินเที่ยวนำแล้วก็หาเห็ดนำค่ะ ไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะเพื่อนมาลุ้นกัน ว่ามันแม่นบ่ มันคือใหญ่ดีแท้ มันก็ปกคลุมอิหยังอยู่กระดอกกระเดือแท้ โอ้ย ป๊าด ก้านบักใหญ่เพื่อนเพื่อน เห็นบ่ แม่นค่ะ ตัดเลย หญ้าหลายกระดอ โอเคค่ะ เนี่ย เห็ดอะไรคะพี่ราตรีนี่หนูคิดว่ามันน่าจะกินได้นะหนูเคยเห็นน่ะ เนี่ย ก้านใหญ่มากเลยอะ หนูเคยเห็นเขาลงมันมีรอยเจาะด้วยเห็นไหมมันมีรอยกินด้วยแมลงกินเนี่ย หนูเชื่อว่ามันกินได้แต่ไม่รู้เขาเรียกเห็ดอะไรแค่นั้นเองเนี่ย เนี่ยหนูว่าใช่อ่ะ น่าจะใช่เนาะนี่ ตามหาตั้งนานอยู่นี่เอง สวยงามเลิศประเสริฐศรีจริงๆแม่นางเอ้ยกว่าจะเจอ โอ้ยนี่ค่ะ งามงามเพื่อนๆ อุ๊บ เดี๋ยวสูจะค่อยๆดึงเขาเด้อค่ะ มันมีหนามพร้อม โอ้ยกามันใหญ่อยู่ค่ะนี่ โอ้ยเหลืองอลามงามหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะ จะแม่นงามแฮง งามคักงามแน่ ตัดเพิ่นก่อน เพิ่นกบไว้เดี๋ยวเพิ่นจะได้ขึ้นอีกเนาะค่ะเนาะ พุ่นน่ะเบิ่งเพื่อนๆเกือบบ่ได้ย่างเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ไปเดี๋ยวหาต่อ อยู่ใกล้ๆกันค่ะแต่บ่ฮู้ว่ามันได้กินได้บ่ต้องมาลุ้นซอยกันค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ค่ะ ต้องมาลุ้นซอยกันเนาะค่ะเนาะขอให้มันเป็น <laughs> กินได้เด้อ การบักใหญ่หนึ่งเบิ่งนะเบิ่งการเขาดู นี่ มันหลบซ่อนอยู่ค่ะมันอยู่กับหญ้าจังซี่ล่ะค่ะนี่เห็นบ่ค่ะบักใหญ่หนึ่ง มาค่ะตัดเอาเลยเนาะค่ะเนาะอุ๊บ อุ้ยเพื่อนๆบ้านเฒ่าเลย ป้าดโชคดีเหลืองอลามแข็งเป๊กเลย นี่ค่ะ โอ้โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นแสดงว่าต้องต้องมีแท้ๆต้องมีอีกเดี๋ยวสิหาต่อค่ะ เบิ่งพุ่นน่ะ อยู่ใกล้ๆกันบ่ไกลกันค่ะเพื่อนๆนี่อีกดอกหนึ่งค่ะ กำลังโดนเจาะเลยนี่ งามแฮงก้านใหญ่ใหญ่สอบตรงก้านใหญ่นี่แหละค่ะเพื่อนๆนี่ ตัดเขา รอบนี้มามีเวลาตัดค่ะ <laughs> โอ้ย โอ้ย เพื่อนๆเลย กำลังงามเลยค่ะนี่ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆนี่แข็งๆอยู่เลยค่ะ ตื่นเต้นแฮง ดอกบักใหญ่สามดอกติดติดกันเลยค่ะ ม่วนหลายพี่น้องเอ้ยหาผู้เดียวก็ม่วนพุ่นน่ะ มันเจอแต่อันงามๆเนาะมันก็ม่วนแล้วเบิ่งพุ่นน่ะพี่น้อง งามได้งามดีเว้ยพุ่นน่ะ เนื้อกำลังแน่นกำลังแข็งเลยอ่ะกำลังพอกินอ่ะซ้ำเนี่ยสู้อยากได้แบบนี้ โอ้ย สุดยอดได้ล่ะ ตัดเพิ่นออกจักหน่อยก่อน เห็นบ่คะ หญ้าติดแน่ได้ไปล้าง เพื่อนๆดอกนี้แฮ่งเป็นตากินแฮงเบิ่งพุ่นน่ะ ดอกเขาเป็นตาฮักคือหยัง พุ่นน่ะอุ้ย งามขนาดเลย เห็นบ่ค่ะนี่ฝังเข้าไป สวยงามมากเลยค่ะ นั่งเซาเมื่อยค่ะเพื่อนๆ พักชมบรรยากาศเบิ่งอากาศดีดีเบิ่งค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ <laughs> นั่งอยู่ใต้ต้นไม้กินหาแนวกินค่ะ หลังจากพักกินน้ำกินท่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ กินขนมแล้วก็มาย่างมาเจอพอดีเลยเห็นบ่ กำลังงามเลยค่ะนี่ อุ้ย อุ๊บโอ้ยงามขนาดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้แต่ดอกงามๆลูก แม่นบ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งบ่ เบิ่งซอยเนี่ยมันแม่นอยู่บ่นี่ ก็ใหญ่แท้ โอ้ยเห็นการมันแล้วก็สะอ่อน อื้อ แม่นโพดล่ะพี่น้องเอ้ยนี่บักใหญ่หนึ่งอุ้ยเปิงเคิงอยู่ โอ้ยสะออนเต็มหม้อเลยล่ะนี่ สุดยอดค่ะ มื้อนี้เรามาเบิ่งกันค่ะว่า สิได้หลายปานใดค่ะเพื่อนๆ หนูกำลังสิเอาไปล้างเนาะค่ะเนาะ กำลังจะเตรียมพร้อม เอาไปล้าง เบิ่งค่ะนี่ใหญ่บ่ค่ะ หญ้ามันสิติดเด้อค่ะ บ่เป็นอีหยังเดี๋ยวสิเอาไปล้าง สิต้มเขาเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ ก้านมันหักค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะมื้อนี้ <laughs> ดอกใหญ่ๆแล้วก็แน่นๆด้วย ได้เบิดทุกดอกเลยค่ะบ่มีเสีย แต่หญ้ามันอยู่ใต้หญ้าค่ะ นอกจากเราสิล้างมันจั่งสิออกเนาะค่ะเนาะดึงออกมันก็บ่ค่อยออกปานใดนี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ หญ้าเต็มเลย บ่เป็นอิหยังเดี๋ยวล้าง ล้างแป๊บเดียวก็ออกแล้วเอาแปรงขัดๆแหน่ นี่ค่ะ ได้บ่หลายค่ะมื้อนี้แต่ว่า มันก็ค่อยๆเบิดลงไปเรื่อยเนาะค่ะเนาะคนก็หาหลายพร้อม เนี่ย ดอกกำลังงามกำลังพอดีค่ะเห็นบ่นี่อุ๊ยเห็นบ่ค่ะเพื่อนนี่ อุ้ย อันนี้แฮ่งใหญ่ ใหญ่คับบาน แล้วเขาก็ใส่ได้ด้วยนะบ่แม่นว่าเสียนี่ ใหญ่แฮงแฮงใหญ่กะด้อแล้วก็งามด้วยค่ะเห็นบ่ก้านขาวจุนพูนอยู่ อืม เอาวางไว้นี่ อืม สุก็ยังมีเห็ดอันนี้อยู่ด้วยค่ะยังได้อยู่ไอ้เห็ดไอ้อันนี้ อันนี้งามงามเพื่อนๆนี่ แต่ว่าก้านเขาคือน้อยคักแท้ อยากได้เห็ดผึ้งหวาน นี่ ได้ล่ะ แบบงามแฮง เพื่อนๆจะได้เห็น เนี่ยอยากได้อยากได้คล้ายๆแบบนี้ค่ะเพื่อนเห็นบ่นี่ นี่ค่ะ เหมือนเห็ดผึ้งเนยเลยค่ะนี่ เพราะว่าข้างในเขาจะเป็นขาวๆเห็นบ่นี่เหมือนเห็ดผึ้งเนยหนูสุว่าน้องแม่เนี่ยเห็ดผึ้ง ขาลายพร้อมขาเขาจะลายๆน้อยๆอุ้ย ว่ามันเบิดก็ยังเหลืออีกอยู่ก็ยังได้อยู่เด้อค่ะเพื่อนๆบ่เบิดง่ายๆเด้เบิ่งพุ่นน่ะ เต็มเลย นานที่สำคัญนี่เฮาก็ยังได้อยู่เห็นบ่ <laughs> เบิดละ มีแต่มีแต่อันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ค่ะ ทำความสะอาดเห็ดร่มเรียบร้อยแล้วค่ะเห็นบ่เนื้อขาวๆค่ะสุกกำลังสิย่างเนาะค่ะเนาะ เอาไปล้าง คัดเอาความสกปรกเขาออกแล้วบัดทีนี้ก็ ฉีกเอาตั้งแต่ไอ้ใบเขาค่ะ กำลังสิเอาไปย่างเนาะค่ะเนาะย่างพลิกกลับไปกลับมาให้เขาสุกแล้วก็เอาไว้ถ้าตำป่นค่ะเหมือนเดิมค่ะ